ครับ สวัสดีครับ เจอกับซุ้มตอง 99 เนาะ เป่ากันวชิรวิทย์นะครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับไก่ชนตัวแรกที่ผมเคยได้ไปชน สมัยก่อนมันก็ระดับเงินพันนะครับ แต่มันก็ไปชนในไอสนามที่ใหญ่ สนามที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของจังหวัดนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ ไก่ตัวนั้นผมนำเข้ามาเนาะ เป็นไก่พม่าครับ แต่สีสันเป็นไก่เชิง สีสันเป็นประดู่หางดำนะครับ ประดู่หางดำประดู่เม็ดมะขามหางดำนะครับ เดือยเขาจะมีสีดำข้างสีขาวข้างหนึ่งนะครับ ขาเหลืองนะครับงอนจะบิดเหมือนไก่เชิงนะครับงอนบิดเหมือนไก่เชิง สีสันเป็นไก่เชิงนะครับ แต่เชิงชนเป็นพม่านะครับ เชิงชนเป็นไก่พม่านะครับ แข้งไวปากไวนะครับ เป็นไก่ถอดนะครับ เป็นไก่รอจังหวะแล้วถอด แต่ถ้าได้จังหวะ ถ้าตีเขาเอียงแล้วเขาจะเป็นไก่ลุกได้เร็วมากนะครับ เป็นไก่มีวินาทีทองเนาะ สมัยก่อนนี้เขาชนไก่น้ำหนักเยอะนะครับ ไก่ตัวนั้นผมนำเข้ามาราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมไปเห็นชนอยู่ประมาณ3ไฟต์นะ ไก่ตัวนั้นนะเป็นไก่ลอยใหญ่มาก3 กิโล 6ตอนเป็นหนุ่มเขาจะอยู่3 กิโล 3เป็นไก่แม่เขาจะเป็นไก่พม่า พ่อเขาจะเป็นไก่พม่าขอโทษนะครับ พ่อเขาเป็นไก่พม่า พม่าโยกถอดถอยนะครับ โยกถอดดีดดีดดีดนะ เป็นหัวสปริงนะครับพ่อเขาแม่เขาจะเป็นไก่เชิง แม่เขาจะเป็นไก่เชิงบนอย่างนี้ เชิงบนอย่างนี้เอี้ยวอย่างนี้ครับ พอเขาผสมกันออกมา เป็นไก่ลอยใหญ่นะใหญ่มาก ผสมกันออกมาก็จะได้เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์นี่ตอนนั้น3 กิโล 3นะ ไปชนบ่อนป่าชนะมา2เที่ยวแล้วก็ปิดตามาตัวละข้างนะครับ ตัวละข้างเนาะ เจ้ายักษ์พวกผมก็เลยตามไปซื้อนะ ไปซื้อเมื่อก่อนหุ้นกันประมาณ3คนเนาะพี่น้องกันหุ้นกันไปซื้อไก่ตัวนี้มา ไปขอแบ่งมานะครับ น้ำหนักก็ดีนะครับ มาอยู่กับผมก็เลี้ยงอยู่ประมาณ15 วัน 15 วันก็ออกไปบ่อนในจังหวัดนะ สังเวียนในจังหวัดนะครับ สังเวียนใหญ่ในจังหวัดเลยนะแล้วก็ไปเจอซุ้มใหญ่ด้วยนะไก่ตอนนั้นที่เลี้ยงไปก็ไม่พร้อมเต็มร้อยนะไม่พร้อมเต็มร้อย ตีนจะมีแผลนะครับ มีแผล คือไม่พร้อมเต็มร้อยนะครับ ไก่ตัวนี้จะดุมาก ไก่ตัวน้อยๆวิ่งผ่านนี่มันเตะเลยนะดุมากครับ ไก่ตัวนี้เจ้ายักษ์เนาะ คือไปไฟนั้นไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เป็นรองเขาตั้งแต่ปล่อยหาง เพราะว่าเขาเป็นไก่ที่ค่ายใหญ่ในตัวจังหวัดเขาค่ายใหญ่เนาะ เป็นรองเขาเยอะมากครับ เป็นรองอยู่ที่ ยกแรกเป็นรองอยู่ที่ 2-1 3-1 ปลายยกอยู่ถึง 5-1 8-1 นะ เป็นรองเยอะมากครับ แต่ไก่ตัวนั้นเก่ง คู่ต่อสู้เก่งมาก ไล่เอี้ยวตีเอี้ยวตีนะครับ หยิบตี แต่ไก่เราเป็นไก่ถอดนะครับ ปลายยกแรก ไก่เราเขาก็วิ่งมาปก เจ้ายักษ์ก็ถอดแล้วก็ดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้นนี่ถือว่าเห็นอาการเลย หัวเขาไปขัดปีกนะ หัวคู่ต่อสู้ไปขัดปีกนะ ก็เลยหมดเวลาก่อน ยกที่สองเจ้ายักษ์ตีแค่สองครั้งนะครับ ตีแค่สองครั้งทำให้คู่ต่อสู้หลับเลยเนาะ คู่ต่อสู้คือหลับเลย นั่นคือไก่ตัวแรกของผม ยกที่สองเข้ามา คู่ต่อสู้ก็วิ่งมาพาดอย่างนี้ครับ ทำไมถึงเป็นรองเยอะ ยกแรกใช่ไหมครับ หัวเราฉีกขนาดนี้ ฉีกประมาณเย็บ 3-4 ปอก หัวฉีก หัวบางมาก เพราะว่าเขาตีไม่จบอันสองสักตัวนะ ที่สองไฟท์ที่ได้ติดตัวไม่จบอันสองนะครับ แล้วยกที่สองคู่ต่อสู้ก็วิ่งมาพาดหัวเหมือนเดิม เจ้ายักษ์ก็ถอดลง ถอดลงแล้วก็ดีดขึ้นนะครับ ดีดขึ้น ครั้งแรกนี่คอไปขัดปีก ครั้งที่สองเจ้ายักษ์วิ่งไปหยิบนะครับ หยิบก็เตะดังโป๊ะเลยครับ เตะข้อต่อนะ ที่เห็นเตะข้อต่อนี้ ก็คือหลับเลยครับ คู่ต่อสู้หลับปีกปูดินเลย ยืนไม่ได้เลย หลับเลยนะครับ แบบสลบไปเลย โฆษกสนามภูเงินเนาะ ในจังหวัดหนองบัวลำภูเขาบอกว่าตั้งแต่เจอไก่มาไม่เคยเจอไก่ตีสลบ ไม่เคยเจอครับ ผมก็นึกว่าตายเลยนะ นอนนี่ปีกบานอย่างนี้เลย คอก็ลุกไม่ขึ้นเลยครับ ยกขึ้นคืออ่อนไปทั้งตัวเลยเนาะ นั่นคือเป็นไก่ที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้ผม เจ้ายักษ์นะครับ